ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่มีโอกาสได้มาร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องที่อยู่ที่นี่ จากที่ความตั้งใจของเราที่อยากมาอยากมาที่นี่มาก อยากมาเจออาจารย์คมเอกและอาจารย์หน่อย ข้าพเจ้าดูใน YouTube แล้วข้าพเจ้ารู้สึก ผูกพันกับอาจารย์หน่อย ข้าพเจ้าได้ยินเสียงของหัวเราะของอาจารย์หน่อยแล้วข้าพเจ้ามีความสุข เสียงของอาจารย์หน่อยนั้นหัวเราะไม่เหมือนคนอื่น <laughs> ทุกครั้งที่ข้าพเจ้าฟังเสียงอาจารย์หน่อย <laughs> ข้าพเจ้ารู้สึกว่า มันมีความสุขและได้รับการเจิม ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณเจ้าและทีมงานที่มาด้วยกัน <laughs> ทุกคนทุกคนกลับไปด้วยความชื่นบาน ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
คุณพระเจ้าค่ะที่ได้มาร่วมแคร์ในวันนี้ เป็นประสบการณ์ที่ใหม่ ที่พระเจ้าสัมผัสจริงๆอะค่ะไม่เคยมีอาการอย่างนี้เลย ไม่เคยพบพระเจ้าแบบที่มาแคร์ในวันนี้เลยค่ะเคยเห็นแต่ใน YouTube อาจารย์คมเอกอาจารย์หน่อย เคยเห็นแต่เขาเป็นกันอย่างนี้เราไม่เคยมาวันนี้สัมผัสได้ว่าพระเจ้ามาสัมผัสเราจริงๆขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มาวันนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณน้องไม้ค่ะที่ชวนมาวันนี้ค่ะอ่ะแล้วก็ ขอบคุณน้องลูกสาวด้วยค่ะที่ชวนให้มา เรา ไม่เคยร้อนรนขนาดนี้มาก่อน ตั้งแต่อาจารย์คมเอกเทศแล้วเราเป็นแค่ไทยมุงเราขอแค่เนื้อหนัง รู้สึกว่าอาจารย์เทศว่าเราหมดเลยเราคุยกันในรถมาว่า ถ้าเกิดขายที่ได้จะถวายนู่นนี่นั่นรู้สึกโอ้วันนี้อาจารย์ได้ตีพวกเราแล้วก็ได้พระวจนะของพระองค์อะค่ะทำให้เรา ต้องคิดใหม่ต้องกลับใจใหม่ต้องเติบโตขึ้นให้ได้ในพระคำของพระเยซู แล้วก็ประสบการณ์ครั้งแรกที่อ้วกที่ร้องไห้ที่กรีดร้องปกติก็จะไม่ทำอย่างเงี้ยค่ะต่อหน้า <laughs> ต่อหน้าใครก็ไม่รู้ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะครับ ขอบคุณ ทีม ด้านใจความเอกทุกท่าน ที่นำพระพรของพระเจ้ามา ถึงที่นี่ ขอบคุณพระเจ้า ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการทรงสถิตของพระเจ้าการเจิมของพระองค์เนี่ย มีจริง คือเริ่มเมาตั้งแต่อาจารย์คมเอกกับอาจารย์หน่อยเข้ามาแล้วล่ะ อันนี้เพิ่งบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยพบไม่เคยเจอ แล้วก็ยอมรับว่าการเจิมของพระองค์มีจริง อาจารย์คมเอกเข้ามาอาจารย์หน่อยเข้ามาผมเริ่มวิ่ง เริ่มเวียนแล้ว ก็ขอบคุณพระเจ้านะแล้วก็ได้ฟังพระคำได้มีโอกาส นมัสการพระองค์เปิดใจ ก็บอกพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าข้า ถ้าประสบการณ์ในกิจการ ที่ทุกคนที่เขาหิวกระหาย ไปแสวงหาพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นที่บ้านของนายร้อย คนนั้นนะด้วยไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ห้องชั้นบน ข้าพเจ้าบอกกับพระเจ้าพระองค์เจ้าข้ามีเท่าไหร่เอามาให้ข้าพเจ้าให้หมดวันนี้ ไหนๆก็มาแล้วไม่ใช่บังเอิญได้มา อ่าตกรอบมาเยี่ยมลูกพอดีตกรอบอาจารย์คมเอกมาพอดีแล้วก็ตกรอบพี่น้องมาพอดี ก็คือที่นี่มีแต่ไฟของพระเจ้ามาไง เพราะว่าท่านคือคือ คือ คือพระกาย พวกท่านมีไฟของพระเจ้าพวกท่านเอาไฟมาจุดตรงนี้แล้วข้าพเจ้าก็บอกพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าพระองค์หิว มีเท่าไรเอามาให้หมดพระองค์เจ้าข้าก็เอาไงรับเอาเปิดเอารับเอามาเอามาเอามา คุณพระเจ้า สภาพสภาพก็ไม่ได้เรียนนี่แหละ มันเหมือนกับเหมือนกับบ้านนี้มันเขาเรียกอะไรเหมือนกับบ้านที่กำลังปิ้นหรืออะไรภาษาภาษากลางก็เรียกกันนะ พลิกนะมันพลิกไปพลิกมาโอ้ตอนนี้ก็จะ ใช่ ก็นั่นแหละครับก็เต็มที่กับพระองค์รับเอาเปิดใจรับ ก็บอกพระองค์ว่ามีเท่าไรเอามาให้ข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะรับกับพี่น้องรับจากผู้รับใช้ของพระองค์อาจารย์คมเอกมาวางข้าเจ้าก็ดูดเอาเต็มที่มาไม่แต่เรามาจากอาจารย์คมเอกเอามาเอามาอาจารย์หน่อยก็เอามาอาจารย์ก็มาที่นะ ดูดกับพี่น้องเพราะว่าเพราะว่ามันมันพระเจ้าพูดอะไรบางอย่างอยู่ในใจด้วยไงแล้วก็มีเป้ากับพระเจ้าด้วยแล้วก็รับมาวันนี้ก็เอาเต็มที่กับพระองค์ ก็ขอบคุณพระองค์ครับสรรเสริญพระองค์ขอถวายพระเกียรติยศแด่พระนามของพระเจ้า
ปกติก็มาบ้านนี้ทุกอาทิตย์นะครับ มานมัสการกับครอบครัวพี่ไมค์ นะครับ ก็ วันนี้ก็รู้สึกดีครับ ก่อนที่ผมจะมา รับเชื่อที่เนี่ยก็คือ คุณแม่เขาก็มาก่อนหน้านี้แล้วล่ะ แล้วผมก็ฟังมาตลอดแต่ตอนแรกอะผมก็ ไม่ได้เชื่อไม่ได้ศรัทธาอะไรอย่างนี้เนาะก็เหมือนว่าไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ คุณแม่ก็บอกลองให้ฟัง ส่งคลิปอาอาจารย์หมอวรุณวันนั้นก็ฟังเกี่ยวกับ การตัดสัมพันธ์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ฟังได้ไม่ถึงห้านาทีก็อยู่ดีก็น้ำตาไหล <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่าเพราะอะไร <laughs> พอพูดแล้วก็ อาเมน <laughs> นะครับก็เลย มาลองเปิดใจมาสัมผัสกับพระเจ้านะครับก็เลยรู้สึกว่า มันอบอุ่นจริงๆ <laughs> ขอบคุณครับแค่นี้นะ
ครับผมก็ อบอุ่นครับเพิ่งมารับเชื่อได้ประมาณสามเดือนครับสามเดือนแล้วก็เหมือนกับ ที่แรกก็จะเป็นคนแบบ ดื้อ แล้วพอมารับเชื่อแฟนก็ส่งแบบคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนั่นเนี่ยไปที่ไปรับเชื่อเลยที่ ที่กรุงเทพครับที่กับอาจารย์คมเอกครับครั้งแรกเลย ครับพอรับเชื่อมาก็เหมือนกับครอบครัวเราก็เหมือนกับ ไม่ค่อยมีไม่ค่อยทะเลาะกันคุยกันเริ่มนั่นเหมือนกับ เขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดุด้วย เมื่อก่อนเขาจะเป็นคนวีนมากเลยพอมารับเชื่อเขาก็ ไม่ค่อยดุไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ มารับเชื่อตามเขาครับ ครับขอบคุณครับ
ปีที่แล้วพี่ยุงเป็นโรคซึมเศร้า แล้วหลานจากอเมริกาค่ะส่งคลิปมาให้ฟัง เป็นคนที่ต่อต้านพระคริสต์มากค่ะเพื่อนหรือว่าใครที่สนิทกันเนี่ยจะเป็นส่วนมากจะเป็นพระคริสต์นะคะ แต่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่เชื่อว่าการไถ่บาปเนี่ย มันมันเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้อะค่ะผิดก็ต้องผิด เอ่อคนทำผิดก็ต้องตกนรก นะคะมันไม่สามารถที่จะลบล้างได้ในความเชื่อเป็นไปไม่ได้ที่จะมีพระเยซูมาไถ่บาปไม่เชื่อค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนกยุงก็จะต่อต้านมาตลอดมันหมดหนทางแล้วค่ะ นกยุงเป็นคนที่ไหว้ทุกอย่างที่ใครเขาบอกว่าดียุงไหว้หมดค่ะเพราะฉะนั้นทุกอย่างค่ะ อะไรที่อาจารย์พูดขึ้นมาของนกยุงคือทุกข้อนะคะแล้วทีนี้มันก็หลานบอกว่า ลองฟังดู แล้วลองเชื่อสามเดือน ถ้ามันไม่ดีขึ้นกลับไปเดินทางเก่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรอยู่แล้วเอกสารอะไรก็ไม่ต้องเปลี่ยนมันอยู่ที่เรากับพระเจ้าโดยตรงนะคะพี่นกยุงไม่มีเงินที่จะไปไหว้รูปเคารพอะไรแล้วค่ะมันเหมือนกับพี่ยุงหมดหนทางแล้วพี่นกยุงก็นั่งลงค่ะ แล้วก็คุกเข่าว่า ลูกขอองค์เดียวได้ไหม ลูกไม่ไหวแล้วพระเจ้า จริงๆลูกไม่ไหวแล้วคือเงินจะไปซื้ออะไรมาไหว้ลูกก็ไม่มีแล้วนะคะวันนี้จะกินลูกก็ไม่มีแล้ว ลูกขอองค์เดียว พอหลานบอกว่าลองนะนกยุงก็เลยตัดสินใจค่ะว่ามันไม่มีทางเลือกแล้วพอเราก็กินยาเราไปหาจิตแพทย์มันใช้เงินทั้งหมดค่ะ ปรากฏว่าพอหลานให้ฟังคลิปค่ะฟังไปเรื่อยๆให้ฟังประมาณครึ่งเดือนนะคะ หลานก็เลยนัดรับเชื่อค่ะนะคะเพราะหลานอยู่อเมริกามนุษย์ยุงเกิดมาเป็นคนไม่เคยมีความสุขไม่รู้จักสันติสุขไม่รู้จักเลยแต่พอหลานนำรับเชื่อทุกคนมันเกิดแบบ ข้างในอ่ะเราบอกไม่ถูกว่า เราสุขบอกไม่ถูกอ่ะมันมันแบบเกิดมาไม่เคยเป็นเงี้ยร้องไห้แบบ ทุกคนปกติเราร้องไห้กับใครได้บ้างอะมันร้องไม่ได้อะทุกคนแต่วันนั้นน้ำตามันไหลเหมือนเขื่อนแตกทุกคนเพราะอะไรวันนี้นุยุงรู้สึกว่านุยุงโดนขับผี น่าจะสามรอบวันนี้ค่ะ แล้วยุงเห็นคนอื่นหัวเราะยุงไม่เข้าใจว่าเขาหัวเราะกันได้ยังไงอะเพราะยุงร้องไห้ใช่แต่วันนี้พออาจารย์หน่อยมา มาวางอะอาจารย์บุ๊กมันไล่ก็ยังยังรู้สึกเหนื่อยแล้วพออาจารย์มาโคเอวางอีกอะอาจารย์หนูเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สรุปวันนี้นะนุยุงแบบเมาค่ะไอ้ที่พูดไม่รู้เรื่องคือเมาค่ะจริงๆสรุปเลยค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะค่ะ
ก็หลายปีแล้วล่ะตั้งแต่ที่เขาเข้าไปมีความเปลี่ยนแปลงก็คืออุปนิสัยและอารมณ์ ได้เปลี่ยนไปก็เป็นที่สิ่งที่ต้องการก็เลยไม่ค่อยจะ <laughs> ไม่ค่อยห้ามแล้วไม่ค่อย เท่าไหร่ก็ตามเข้าไป นะแล้วก็ ลูกๆก็ ต่างจากเดิมที่เคยเรียนโรงเรียนเก่าแล้วก็ แล้วก็ไปเรียนที่เบเธล ครับก็ปลื้มใจครับโอเค ขอบคุณครับ